หลังจากสวนหินทำเราเหนื่อยมาก เพราะว่าเส้นทางยาวไกลเหลือเกิน เราก็มาถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน นี่ภูนับดาว168 สวยมาก แล้วอยากจะบอกว่าตะกี้ขับมาคือวิวนี่คือสวิตเซอร์แลนด์จริงๆ อย่างที่เขาเป็นสถานที่ที่บอกว่าแบบเหมือนเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขาบอกอะนี่คือเจ้าของคนเดียว เจ้าของคนเดียวพื้นที่ทั้งหมดนี่ และที่พักก็คือเลือกได้หลายแบบนะ เป็นแบบโดมก็ได้ หรือว่าเป็นแบบแต่ตะกี้ก็มีเต็นท์ตรงนู้น แต่เราเลือกแบบเป็นบ้านหลัง เพราะว่าห้องน้ำดี <laughs> ไหนขอทัวร์หน่อย ขอ survey หน่อย
เชิญค่ะเปิดไว้ให้
นี่ที่นอน ห้องน้ำ ห้องน้ำทะลุมาฝั่งนี้ โอ้ติดค่ะติด ดีมากอะเราแวะเข้าที่พักก่อน ใดๆ เหนื่อยแล้วง่วงแล้วเนี่ย แต่ว่าจะให้หมานอนเลยไม่ได้ เดี๋ยวกลางคืนมันไม่นอน เราต้องให้มันเหนื่อยไว้ก่อน แล้วให้มันนอนทีเดียวตอนเย็น
เปิดแอร์เลยเปล่าล่ะ
เปิดแอร์ก็คือได้หลับเลยอ่ะ
เอ้าแล้วคือจะอยู่ร้อนๆ
ใช่ ทรมานตัวเองไปก่อน
เดี๋ยวไปทางนู้น
เดี๋ยวเอาคนของเข้าข้างในก่อน Say good night Dapper. Good night. Good night Dapper. ก็มานี่ Come here. Good night. Good night.
เก็บตกจากเมื่อวานที่สภาพไม่ไหวแล้ว มีห้องน้ำ เขาใ
ถ่ายตอนหลังใช้เสร็จแล้ว
ช้ ก็มันก็สะอาดอยู่นะ แล้วเขาก็ใช้เป็นระบบแก๊สในการทำความร้อน ให้กับน้ำตรงนี้นะ เวลาเปิดมันก็จะเป็นเสียง เปิดให้ดู วะ
อธิบายด้วยนะว่าเวลาใช้อย่างเงี้ย ห้องน้ำถ้าห้องมันเป็นห้องน้ำปิดอะต้องเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ไม่งั้นเดี๋ยวตายมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแก๊สทำเพราะมันสะดวกในการติดตั้งมันสะดวกใช้แต่ว่ามันอันตรายคนใช้งาน
อืมอืมเหรอ
มันจะไม่มีอากาศคนตายหลายคน
อ๋อ ดีนะเรารอดมาได้
เนาะอันนี้มันเปิดอยู่แล้ว
ไปกินข้าวกัน
มันโอเพนอยู่แล้วเราก็เลยแบบ
Which type of egg?
อืม
โอ้ยเร็วๆ
ขอที่ไข่แดงไม่สุกมันเรียกว่าอะไร Sunny side เหรอ Sunny side up
Sunny side up
ขอไข่แดงอยู่ตรงกลางได้ไหมคะ
ทำเองค่ะ
นี่ค่ะ แม่ครัวมือฉมัง มีข้าวต้มให้ด้วยใช่ไหม
เป็นข้าวต้มโบราณ
อ๋อมันต่างยังไงกับข้าวต้มธรรมดาไงคะ
ข้าวต้มธรรมดาเขาแบบต้ม คือเครื่องไม่ได้ผัด ใช้หมูแบบหมูสดแล้วก็มาสับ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 แล้วก็ผสมไปเลยอ่ะฮะ
แล้วใส่ลงไปเลย แต่อันนี้คือจะ
อันนี้ผัดเครื่องแบบพริกไทย
อ๋อ
โขลกพริกไทยดำ อือฮึ
ก็คืออันนี้
ใช่ค่ะ
มันเป็นคล้ายๆแพนเค้กแหละค่ะนี่
อ๋อ เป็นแป้งเทปัน
ใช่ผสมกัน
อืม ทานคู่กับ
ทานกับ
ตัว
ค่ะนมสดหรือไม่ก็ไซรัปเดี๋ยวเอาไซรัปมาให้
ขอบคุณค่ะ อืม
ขอบคุณค่ะ
พอไหม
อือฮึ ที่นี่มีนี่ด้วยนะ อะไรนะ drip กาแฟ drip
drip drip drip
drip กาแฟ drip ไข่ดาวก็รสชาติเหมือนไข่ดาว
ค่ะ
กินข้าวเสร็จแล้วขึ้นไปดูวิวกันดี ว้าว
วิ่ง
อันนั้นคือบ้านที่เราอยู่ มีห้องน้ำในตัว ข้างหลังก็ยังมีบ้านพัก แบบโดมแบบธรรมดา แบบเต็นท์ ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่เราอยู่นี่คือนับดาว แต่ก่อนหน้าที่จะถึงตรงเนี้ยมันจะเป็นภูเขาบ้านภูเขา แล้วตรงนั้นก็จะเป็นเต็นท์ มีม้าด้วย กางได้ กางเต็นท์ได้ แดบไม่จริง
เป็นอะไร
ตบเลยนะ ทุบเลยนะ จับเคว้งเลยนะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทริปทุกทริปต้องมีไอ้ box ดูดินก่อน จะดินอย่างเงี้ยขึ้นรถรถก็เลอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ box ค่ะทุกคน
เอามา 3 แผ่นค่ะ
สามแผ่น <laughs> ขายค่ะแผ่นละ50 บาท
แผ่นละ50เปิดน้ำสาดนะคะ
รักหมาหรือรักรถมากกว่ากันคะ
น่าจะแกรักรถนะ ดูท่าทางแล้ว
<laughs>